สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BOON News ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถติดตามรับชม BOON News ได้ทางช่องทางของ Facebook BOONnews YouTube ช่องข่าว BOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยกับบทที่ว่า เรื่องของชีวิตในวัฏฏะเป็นสิ่งที่เราประมาทไม่ได้นะลูกนะ ชิงช่วง ช่วงชิง มีอยู่ทุกอนุวินาที อย่าลืมคำนี้ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจว่าทำบุญมาเยอะ มันยังไม่มากพอ ถ้ามากพอ เราก็ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ประมาทไม่ได้ เวลาในอบายมันยาวกว่าเวลาในสุคติภพ ยาวกว่ากันเยอะหลายเท่า เพราะฉะนั้นอบายไม่ควรไปเลย ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวของทางวัดพระธรรมกาย ได้จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่นนานาชาติภาคภาษาจีน รุ่นที่ สิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติภาคภาษาจีน รุ่นที่ สิบแปด จำนวน สิบเก้า ท่าน จากประเทศจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ไต้หวัน และฮ่องกง พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพผู้มีบุญและพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเสงี่ยม สง่างาม และศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีวันทาสีมา พิธีขอขมา และรับผ้าไตรจากท่านเจ้าภาพ และผู้ปกครองของนาคธรรมทายาทจากประเทศต่างๆ โดยพิธีกรรมเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ นาคธรรมทายาทที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทุกท่านต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแรงกล้า เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนไกล เพื่อมุ่งแสวงหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตในเพศสมณะ กับโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติ หรือ ไอ ดอป ที่เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติผู้ที่มีความสนใจในพระพุทธศาสนา ได้มาเรียนรู้และปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง อีกทั้งยังเป็นการฝึกฝนอบรมนิสัยตนเอง ให้เป็นคนดี มีศีลธรรมตามหลักพุทธวิธีอีกด้วย จากนั้นนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีบรรพชา ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอบรรพชา พิธีขอสรณคม และคล้องอังสะ โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากประกอบพิธีบรรพชาเสร็จแล้ว สามเณรธรรมทายาทได้แปลแถวเพื่อรับบาตรจากผู้ปกครอง และท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ เพื่อนำไปประกอบพิธีอุปสมบทในลำดับต่อไป ซึ่งโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติหรือ ไอ ดอป นับเป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพของวัดพระธรรมกาย เพื่อสร้างสันติภาพโลก ผ่าน ผ่านสันติสุขภายใน จากการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ดังนั้นวัดพระธรรมกายจึงได้จัดให้มีการอบรมธรรมทายาทนานาชาติขึ้นในประเทศไทย โดยพัฒนาเป็นหลักสูตรเฉพาะ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้ปฏิบัติตนเป็นพระแท้ ทางด้านปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท สามารถนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ ซึ่งผลจากการจัดโครงการในแต่ละปี ทำให้ชาวต่างประเทศที่ได้เข้ารับการอบรมเกิดความเข้าใจในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจากการเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ และกฎแห่งกรรม สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วย และที่สำคัญได้มีชาวต่างประเทศหลายท่าน เกิดกุศลศรัทธาซาบซึ้งในชีวิตสมณะ จึงได้บวชสร้างบารมีต่อ แม้ว่าจะจบการอบรมไปแล้ว เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย ขยายคำสอนอันทรงคุณค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่มหาชนชาวโลก ซึ่งจะเป็นการสร้างคนดีให้เกิดขึ้นต่อไปอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
วันนี้ประทับใจมากเลยค่ะ ได้มาร่วมงานบวชนะคะ เอ่อ ชาว ชาวจีนค่ะ เอ่อ มาจากนานาชาติเลยนะคะ ทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ จีนสิงคโปร์ จีนมาเลเซีย จีนฮ่องกงค่ะ แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ย มีทั้งผู้นำบุญที่มาจากดูไบเอมิเรตส์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นความปลาบปลื้มใจประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เห็นเลยนะคะว่าเราเนี่ยในฐานะชาวพุทธที่อยู่ในประเทศไทยเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของวัดนะคะ เอ่อ ได้มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ได้รับความสนใจจากนานาชาตินะคะ จากคนต่างชาติเนี่ย แล้วก็นำพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ใจของชาวโลกได้เนี่ย เป็นความปลื้มใจมากเลยค่ะ ธรรมะเนี่ยช่วยกล่อมเกลาจิตใจเขาได้นะคะ สร้างความสุขให้กับเขาได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทุกคนแสวงหานะคะ เรามีความพร้อมในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสถานที่สัปปายะ ธรรมสัปปายะ อาหารสัปปายะ หรือแม้แต่บุคคลผู้ที่ปฏิสันถานนะคะ เรามีรองรับได้ดีมากนะคะ ก็อยากชวนเชิญนะคะ ลองมาศึกษาพระพุทธศาสนากันค่ะ แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกได้ด้วยนะคะ
嗯，今天让我印象最深刻的是我哥哥他穿上的那个袈裟出现的那一幕，我感到非常感动，因为我觉得我哥哥他来到这里之后，我觉得我哥哥改变很多，然后呢，他整个形象很正面，很阳光，而且我感受到非常法喜，因为哥哥是会发光的。我之前看到我哥哥会比较焦虑，然后呢，嗯，生活里面我体验到他没有多少时间可以交流，然后笑容也很少，而且他嗯烟也戒了，来到这里之后，而且最重要一个点是我看到我哥哥笑，笑得很灿烂，很开心，然后我觉得我很少，除了在小时候看到哥哥这么开心，然后现在我看到他这么开心，我觉得非常感动，感谢法身寺。嗯，我非常希望中国能够受法身寺的影响，然后呢，更多的人来，甚至是在中国也有短期出家的这样的一个活动，给到中国更多的人也能够，呃，有一个新的更好的体验，然后变得更好。
ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะกับข่าวของทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายค่ะได้ส่งมอบข้าวสารอาหารแห้ง แปดหมื่น กว่ารายการเพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์คุณครูชุมชนทหารตำรวจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวไทยในพื้นที่อีกด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสื่อสารองค์กร เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ส่งมอบข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ จังหวัดนราธิวาส โดยการประสานงานของพระสมุห์สุชยามุนิเศรษโธ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส เพื่อนำสิ่งของที่ได้รับมอบในครั้งนี้ ไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ คณะครู ทหารตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัยในจังหวัดนราธิวาส เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่อีกด้วยค่ะ สำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่ส่งไปช่วยเหลือประกอบด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สี่หมื่น ซอง ข้าวสาร หกพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ปลากระป๋อง สามพัน กระป๋อง วุ้นเส้นคละชนิด หนึ่งร้อย ถุง ขนมกรอบ ห้าพัน ซอง กาแฟ ทรี อิน วัน จำนวน หนึ่งหมื่น ซอง ไมโล ทรี อิน วัน จำนวน หนึ่งหมื่น ซอง เส้นหมี่อบแห้ง ห้าพัน ซอง จำนวน แปดหมื่น กว่ารายการ โดยครั้งนี้จะส่งมอบไปยังคณะสงฆ์ วัด โรงเรียน ชุมชน หน่วยทหาร จำนวน สามสิบ แห่ง อาทิ วัดโคกเคียน วัดทุ่งกง วัดราชวิริยาราม ชุมชนโคกป่าคา ชุมชนเชิงเขา ชุมชนโคกเนียง โรงเรียนรักไทย โรงเรียนสุขิรินทร์ โรงเรียนภูเขาทอง กองร้อยทหารพรานที่ สี่หกศูนย์เจ็ด หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบแปด ฐานปฏิบัติการบ้านทุ่งกง ฐานปฏิบัติการโรงไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ
เจริญพร เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ก็ได้ส่งความช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาติดต่อ เป็นประจำทุกๆปี ปีนี้เป็นปีที่ สิบเก้า แล้ว ในครั้งนี้ทางด้านพระสมุสุชยามุนิเศรษโถ เจ้าคณะตำบล ยี่งอบาเจาะ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ก็ได้ขอความอนุเคราะห์ข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งจำเป็นสำหรับคณะสงฆ์วัดโรงเรียนชุมชนและหน่วยราชการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ความไม่สงบ โดยในครั้งนี้ได้ส่งมอบไปยัง สามสิบ แห่งที่เป็นวัดชุมชนโรงเรียนและหน่วยราชการต่างๆ ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายก็ขอส่งกำลังใจและส่งแรงใจส่งความปรารถนาดีไปยัง คณะสงฆ์ หน่วยราชการประชาชน คุณครูและนักเรียนทุกท่านที่ดำเนินชีวิตใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้เหตุการณ์ความไม่สงบจะมีอย่างต่อเนื่อง แต่เราก็ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พรหมวิหารธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อเมตตาต่อตัวเองไม่ให้เกิดความกังวลและความเครียดในขณะเดียวกัน ก็เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน และทางวัดเองก็ยินดีและยืนยันว่าจะขอสนับสนุนส่งกำลังใจ ส่งความปรารถนาดีและส่งข้าวสารอาหารแห้งไปสนับสนุนไปบรรเทาความเดือดร้อนใน สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องทุกปีเจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดพิธีตัดปอยผม พิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตร ในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดพิธีตัดปอยผมในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตัวแทนนาคธรรมทายาทได้ถวายธูปเทียนแพและพานดอกไม้แด่พระอาจารย์อัธชัยวัฒนธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอตัดปอยผม พร้อมกันนี้ท่านประธานและคณะสงฆ์ก็ได้ตัดปอยผมให้กับนาคธรรมทายาทตามด้วยผู้ปกครองและสาธุชน ก็ได้ร่วมกันตัดปอยผมให้กับนาคธรรมทายาทที่ได้ตัดสินใจเข้ามาบวชในช่วงเข้าพรรษานี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ จากนั้นคณะสงฆ์ได้ทำพิธีปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทเพื่อตัดความกังวลก่อนเข้าสู่เพศบรรพชิต ต่อมานาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีขอขมาบิดา มารดาและผู้ปกครอง โดยได้เปล่งวาจากล่าวคำขอขมาผู้ปกครองจากใจอันบริสุทธิ์ ซึ่งพิธีกรรมนี้เกี่ยวเนื่องด้วยการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏที่ต่างเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา ทั้งที่ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตาม ทั้งในภพชาตินี้หรือหลายภพชาติที่ผ่านมา เพราะทุกท่านล้วนมีกิเลสที่คอยบังคับให้สร้างกรรมและมีวิบากตามมา แต่เมื่อมาถึงวันนี้ นาคธรรมทายาทก็ได้มีความตั้งใจ ขอขมาลาโทษต่อผู้ปกครอง คณะญาติ และทุกๆท่าน เพื่อตัดกระแสวิบากกรรมดังกล่าว และเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ จากนั้นคณะเจ้าภาพและคณะผู้ปกครอง ก็ได้มอบผ้าไตรและบาตรแก่นาคธรรมทายาท เพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนในชีวิตสมณะ สำหรับผ้าไตรและบาตรเป็นสิ่งที่รับมอบจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่สมัยพุทธกาล และได้สืบทอดต่อๆกันมา โดยพระมหาเถรานุเถระในกาลก่อน เพื่อให้ชีวิตสมณะดำรงอยู่ได้ และสามารถบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างสะดวกสบาย เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายคือมรรคผลนิพพาน สำหรับบรรยากาศในวันนี้ได้มีผู้ปกครองและคณะญาติของนาคธรรมทายาทมาร่วมประกอบพิธีกรรมด้วยความตั้งใจ ซึ่งทุกท่านล้วนปลาบปลื้มใจที่ได้มาพบเห็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่จัดได้อย่างเป็นระบบระเบียบและงดงาม ยังความศรัทธาให้เกิดขึ้นภายในใจค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนักเรียนโรงเรียนวัดหนองเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ได้เข้าค่ายอบรมศีลธรรม ณ วัดหนองเมือง โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ธุดงคสถานบ้านมี นำจัดกิจกรรมให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะ คณะครูโรงเรียนวัดหนองเมือง จังหวัดลพบุรี ได้นำนักเรียนมาเข้าค่ายอบรมศีลธรรม ณ วัดหนองเมือง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวาปีนครานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลหนองเมือง เจ้าอาวาสวัดหนองเมือง ที่ได้อนุเคราะห์สถานที่จัดกิจกรรมอบรม และยังได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ธุดงคสถานบ้านมี จัดอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐพงษ์เหลืองทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเมือง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมกันนี้นักเรียนก็ได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์และร่วมกิจกรรมละลายพฤติกรรม ก่อนที่พระอาจารย์จะได้บรรยายธรรมในหัวข้อ ศีลห้าและห้าห้องชีวิตค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ได้ลงฐานกิจกรรมประกอบด้วย ฐานมารยาทชาวพุทธ ฐานการทำสมาธิ และฐานการทำความสะอาด ผ่านบทฝึกความดีสากล ห้า ประการ ซึ่งทุกกิจกรรมได้ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ทุกคนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยคณะครูและนักเรียนให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดี ทำให้บรรยากาศในค่ายดำเนินไปได้ด้วยดี สำหรับการมาร่วมอบรมศีลธรรมในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการดำเนินชีวิตแล้ว ยังมีกิจกรรมสันทนาการที่สร้างรอยยิ้มและความบันเทิงให้แก่ผู้เข้าอบรมอีกด้วย ซึ่งทุกคนก็ต่างตั้งใจนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรปได้จัดพิธีบรรพชาและอุปสมบทนานาชาติจาก เก้า ประเทศค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทในทวีปยุโรปจำนวน สิบห้า รูปจาก เก้า ประเทศได้แก่ เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส อิตาลี นอร์เวย์ อังกฤษ ออสเตรีย เบลเยียม และไทย เข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ราชอาณาจักรเบลเยียม โดยภาคเช้าเป็นพิธีเวียนประทักษิณ ขอขมา และมอบผ้าไตรจากผู้ปกครองของนาคธรรมทายาทจากประเทศต่างๆกว่า สองร้อย ท่าน จากนั้นนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอบรรพชา ขอสรณคม คล้องอังสะ และรับศีล เมื่อรับศีลแล้ว นาคธรรมทายาทได้แปลแถวออกมารับบาตรจากผู้ปกครอง ภาคบ่ายเป็นพิธีอุปสมบทซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระศรีพัชโรดม เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวง เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อการอุปสมบทเสร็จสิ้นแล้ว พระเดชพระคุณพระศรีพัชโรดม ได้นำคณะสงฆ์และญาติโยมที่มาร่วมงานน้อมถวายพระราชกุศล อันเกิดจากการอุปสมบทกุลบุตรในครั้งนี้ แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระมหาวิวัฒน์ชาเนสโก ปริญญาธรรม เก้า ประโยคด็อกเตอร์ เลขานุการสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป เปิดเผยว่า การบรรพชาอุปสมบทธรรมทายาทนานาชาติในทวีปยุโรปครั้งนี้ จัดขึ้นเป็นปีที่ เก้า จัดระหว่างวันที่ แปดถึงสามสิบ กรกฎาคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกศรัทธาในพระพุทธศาสนา เปิดโอกาสให้กุลบุตรชาวยุโรปได้ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ลุ่มลึกมากยิ่งขึ้น ผ่านการประพฤติปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัย และข้อวัดปฏิบัติต่างๆของพระภิกษุ ตลอดจนได้เจริญสมาธิภาวนา เพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงภายใน ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างศาสนทายาท ซึ่งเป็นกุลบุตรชาวยุโรป สอดคล้องกับเป้าหมายสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศของพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทางยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนตัวแทนสาธุชนได้จุดเทียนหน้ารูปผู้ล่วงลับ จากนั้นเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลสวดมาติกาโดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์และกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวรส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ต่อด้วยพิธีถวายมาตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสมดีแก้วมหาวงศ์และกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายทางยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระมหามนูญคุตตะธัมโมท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงธรรมแก่สาธุชนและได้กล่าวสัมโมทนียกถาก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดบทรัตนสูตรสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโยก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรทวีกัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซีจะได้จัดในโอกาสต่อไปเพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีวางแผ่นจารึกชื่อในแผ่นชานองค์พระประธานค่ะ ภายในงานพระมหาสิริกรชัยกิติเมโทท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุรีรัตน์วงจันทร์และกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรเกรซนอวิชเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาโดยมีกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคนุนกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชและกัลยาณมิตรชัยรัตน์ประสบญาติเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต และในโอกาสนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ ก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมพิธีวางแผ่นจารึกชื่อในแผ่นชานองค์พระประธานพร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและได้นำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลา จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ทางยังได้พร้อมใจกันน้อมถวายภัตตาหารเพลด้วยค่ะ และในภาคบ่ายได้เดินทางไปร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานด้วยบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นและเบิกบานในบุญกันทุกคน ค่ะคุณผู้ชมคะและที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะก็ได้จัดกิจกรรมปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานและสหวาระเดือนเกิดประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคซ้ายผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรแมรี่มาโคดะและกัลยาณมิตรการดาอาราบะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์อิทธิยาโนท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมและเทศปกิณกธรรมให้กับสาธุชนเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องก่อนที่ทุกท่านได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นกิจกรรมสหวาระเดือนกรกฎาคมซึ่งสาธุชนที่มีสหวาระเดือนเกิดได้ร่วมกันมอบดอกไม้และชมสื่อสหวาระเดือนเกิด พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันอธิษฐานจิตปล่อยปลาก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณแม่น้ำโยโดคาวะด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ BOON News ก็มี Top สิบ ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับ Top สิบ ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงหกอันดับสี่นครหลวงเก้าอันดับห้านครหลวงห้าอันดับหกนครหลวงสิบสองอันดับเจ็ดนครหลวงสิบหกอันดับแปดแก้วภูธรแปดอันดับเก้านครหลวงสิบเอ็ดและอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วน Top สิบ ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับหนึ่งจังหวัดมหาสารคามอันดับสองจังหวัดอ่างทองอันดับสามจังหวัดเลยอันดับสี่จังหวัดอำนาจเจริญอันดับห้าจังหวัดขอนแก่นอันดับหกจังหวัดร้อยเอ็ดอันดับเจ็ดจังหวัดชลบุรีอันดับแปดจังหวัดลำพูนอันดับเก้าจังหวัดศรีสะเกษและอันดับสิบจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในช่วงนี้ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันอังคารที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดสวด ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้าน สวดแล้วส่งยอดสวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของทางวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายได้ที่ แอท ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยว่า วัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า อัตตาสุทันโตปุริสัสสะโชติ ผู้ฝึกตนดีแล้วย่อมเป็นแสงสว่างของคน สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ